สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสวัสดีอีสานนะครับ เช้าวันนี้อีกเช่นเคยนะครับเจอกันที่สวนยาง อ่าไม่ได้ครับมากรีดยางนะครับเมื่อคืนฝนก็ตกอีกแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ พายุ ดูจะ มาบ่อยซะเหลือเกินครับ ตีกรีดหนึ่งวันเราก็หยุดสัก สองวัน ฝนมาบ่อยครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ยังกรีดยางได้ไม่เต็มที่ครับช่วงนี้เดี๋ยวเช้านี้พามาดูที่สวนนะครับ มาดูหญ้าที่ขึ้นเขียว ในสวนยางเลยครับเพราะว่า ได้กินปุ๋ยจากที่ผมหว่านเมื่อประมาณสักอาทิตย์ก่อนนะครับ ในภาพอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ถ้ามาดู ในบรรยากาศจริงครับหญ้ามันขึ้นหนาแน่นครับแต่ก็จะเป็นหญ้าชนิดเล็กๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับหญ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับ ต้นยางพารามากนักนะครับ มันเป็นหญ้าที่มีรากฝอยหากินบนผิวดินนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยยางเนี่ยต้นหญ้าก็จะได้รับปุ๋ยนะครับ แต่หญ้าเขากินไม่เยอะหรอกครับผมอีกหน่อยผมก็จะทำการตัดนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะบริเวณ แถวทางเดินที่เราเดินเกรดครับตัด ให้มันเตี้ยนหน่อยนะครับส่วน ช่วงร่องกลางยางเราอาจจะตัดแต่ตัดไม่ต้องต่ำมากนั้นครับเพราะว่าเรา เผื่อไว้เพื่อว่า หมด หน้าฝนเข้าหน้าหนาวเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ หญ้าพวกนี้ก็จะเป็น ตัวที่ช่วย คลุมหน้าดินนะครับบริเวณสวนยางให้ มีความชุ่มชื้นอยู่ได้นานนะครับ ก็จะ ทำให้ต้นยางของเราครับยัง สามารถที่จะทนอยู่กับสภาพอากาศช่วงหน้าแล้งได้ดีนะครับผม เห็นไหมครับ เขียวครึ้มเลยครับผม ส่วนมากจะเป็นหญ้าประเภทนี้แหละครับ หญ้านะครับช่วงหน้าฝนก็มีประโยชน์ ด้านหนึ่งคือเวลาที่ฝนตกชุก เนี่ยฝนแรงๆหนักๆนะครับมันก็จะช่วยลด ช่วยชะลอการไหลบ่าของน้ำได้ดีครับ หน้าดินมันก็จะไม่ค่อยเสียหายหรือว่าสูญหายไปกับการชะล้างของ ของน้ำฝนนะครับมันก็จะช่วยยึดเกาะ หน้าดินได้ดีครับปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดินมันก็จะ ยังคงอยู่ในดินครับ นี่เป็นต้นไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ขึ้นประปรายอยู่ในสวนยางเพราะว่าพื้นที่ปลูกยางอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนก็ เป็นป่ามาก่อนนะครับเราทำการ บุกเบิกเอาไม้ออกแล้วก็ปลูกยางพาราครับมันก็จะยังขึ้นอยู่ แล้วก็ตัดไปทุกปีนะครับแต่ว่ามันจะมีต้น ตอเล็กๆนะครับที่มันอยู่ใต้ดินนะครับตัดมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นต้นบักเล็บแมวครับ ก็ยังมีขึ้นแซมอยู่นะครับ เนี่ยผู้หญ้าเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าเราตัด เขาให้สั้นลงครับเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับ ต้นยางพาราอีกทอดหนึ่งนะครับ เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเขาจะ อย่าไปมองว่าเขาเป็นตัวแย่งน้ำแย่งปุ๋ย จากต้นยางนะครับผม นี่อย่างน้อยคือเขาก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้แก่หน้าดินนะครับ ให้แก่ต้นยางพาราของเรา เนี่ย เราก็ต้องมันตัดหน่อยนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานของเราปลอดภัยจาก สัตว์ หรือแมลงมีพิษนะครับพุทธขาบ พวกงูอะไรต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงสั้นๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่องสวัสดีอีสานครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ